มี Facebook ของท่านอาจารย์ชูชาติศรีแสงนะครับท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาท่านโพสต์เกี่ยวกับคดีของนายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือว่าเสี่ยเปี๋ยง เสี่ยเปี๋ยงเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญในกระบวนการ ในคดีทุจริตต่างๆในรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จี ทู จี นะคดีขายข้าว จี ทู จี แล้วก็คดีบ้านเอื้ออาทร อาจารย์ชูชาติเนี่ยนะครับโพสต์บอกว่า นายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือว่าเสี่ยเปี๋ยงซึ่งเป็นคนรู้จักมักคุ้นกับนายทักษิณชินวัตรคนหนึ่งถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาลงโทษในคดีขายข้าว จี ทู จี เมื่อปี หกสิบ จำคุก สี่สิบแปด ปี และถูกพิพากษาลงโทษคดีบ้านเอื้ออาทรเมื่อปี หกห้า จำคุก ห้าสิบ ปี รวมแล้วเนี่ยสองคดีนี้ เก้าสิบแปด ปี ซึ่งตามกฎหมาย อาจารย์บอกว่าตามกฎหมายเนี่ยโทษในคดีหลังต้องนับโทษต่อจากคดีแรก นะ แต่บัดนี้อันนี้สำคัญนะฮะ เสี่ยเปี๋ยงได้กลับไปพักผ่อนหลับนอนอยู่ที่บ้านและสามารถจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ได้โดยถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำไม่ถึงเจ็ดปี ย่อมเห็นได้ว่าคดีบ้านเอื้ออาทรที่ศาลพิพากษาจำคุกห้าสิบปี ยังไม่ได้ถูกจำคุกเลยแม้แต่วันเดียว เพราะระยะเวลาที่ถูกจำคุกอยู่หกปีเศษนั้นเป็นการถูกจำคุก ในคดีขายข้าว จี ทู จี อาจารย์บอกว่านี่คือการกระทำของกรมราชทัณฑ์ที่ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ไม่ปฏิบัติตามหมายจำคุกของศาลฎีกาที่กำหนดให้กรมราชทัณฑ์จำคุกจำเลยคือเสี่ยเปี๋ยงมีกำหนดรวม เก้าสิบแปด ปีแต่กรมราชทัณฑ์กระทำเสมือนว่ามีอำนาจเหนือศาลยุติธรรมไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ตามรัฐธรรมนูญทุกฉบับบัญญัติเอาไว้ในมาตราสามเหมือนกันว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์เป็นผู้ ผู้ทรงเป็นประมุขใช้อำนาจผ่านทางสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และ รัฐธรรมนูญเนี่ย บทบัญญัตินี้หมายความว่าสภาครม.และศาลมีฐานะเท่าเทียมกันเพื่อคานอำนาจไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้อำนาจเกินขอบเขต กรมราชทัณฑ์เป็นเพียงหน่วยงานของหน่วยราชการที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลหรือครม.จึงไม่มีอำนาจใดๆที่จะไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล การที่ข้าราชการของกรมราชทัณฑ์ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลจึงเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเนี่ยก็มาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับอาจารย์ก็ยกมันมีโทษเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ และยังยกประเด็นด้วยว่าปีปีหนึ่งเนี่ยศาลพิพากษาลงโทษให้ประหารชีวิตจำเลยปีละนับสิบคนแต่ไม่มีข่าวว่ากรมราชทัณฑ์ทำการประหารชีวิตจำเลยตามคำพิพากษาเลยแม้แต่คนเดียว ข่าวที่ประชาชนได้รับรู้กันคือจำเลยถูกศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตหรือห้าสิบปีหรือยี่สิบปี หลังจากนั้นไม่นานจำเลยเหล่านั้นก็รับการปล่อยตัวและกลับมากระทำความผิดซ้ำอีก ท่านบอกว่าถ้ายังให้กรมราชทัณฑ์กระทำการในลักษณะมีอำนาจเหนือศาลเช่นนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ตำรวจหรือปปช.ต้องทำการสืบสวนจับกุมสอบสวนผู้กระทำความผิดแล้วส่งสำนวนให้พนักงานอัยการฟ้อง ต่อศาลและศาลก็ทำการพิจารณาสืบพยานโจทก์จำเลยและจึงพิพากษาลงโทษจำเลย ลองคิดดูว่าแต่ละคดีมีคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องต้องเหนื่อยยากเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษมากแค่ไหน เมื่อศาลพิพากษาลงโทษจำคุกหรือประหารชีวิตจำเลยออกหมายจำคุกหรือให้ประหารแต่กรมราชทัณฑ์กลับไม่ปฏิบัติตาม ไอ้การทำงานของหน่วยงานเหล่านั้นที่ว่าเนี่ย ก็เหนื่อยและเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ นะ ท่านก็บอกว่าเนี่ย เพื่อคำพิพากษาของศาลได้รับการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบคดีเสี่ยเปียงอีกถึงเวลาแล้วที่สำนักงานศาลยุติธรรมต้องแจ้งความหรือกล่าวโทษต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือยื่นคำร้องต่อปปช.แล้วแต่กรณีให้ดำเนินการ ดำเนินคดีกับข้าราชการกรมราชทัณฑ์ในมาตราหนึ่งห้าเจ็ด โอ้นี่หลายคนไม่รู้นะคือเสี่ยเปียงเนี่ย โดนสองคดีใช่ไหมอ่า อ่า จี ทู จี กับ บ้านเอื้ออาทร นะนี่ในการรับโทษเนี่ยที่อาจารย์ชูชาติซึ่งท่านเป็นผู้พิพากษา เนี่ยนะท่านก็บอกเลยว่าหลักคือ รับโทษ ต่อจากคดีแรก คดีแรกคือ จี ทู จี เมื่อคดี จี ทู จี เนี่ยอาจจะได้รับการพักโทษอะไรก็แล้วแต่ ต้อง เอาโทษในคดีบ้านเอื้ออาทรมานับต่อจากนั้น แต่เสี่ยเปียงติดแค่หกปีกว่า ก็เท่ากับบ้านเอื้ออาทรเนี่ย ซึ่ง พิพากษา จำคุกตั้งเท่าไหร่นะห้าสิบกว่าปีใช่ไหม บ้านเอื้ออาทรเนี่ย พิพากษาจำคุกห้าสิบปี เท่ากับเสี่ยเปียงเนี่ยไม่ได้รับโทษในคดีบ้านเอื้ออาทรเลย นี่นี่สิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยย่อม ย่อมมีหลักการเพราะท่านเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกา ก็ตั้งคำถามแบบนี้ว่าใครจะตอบได้อะ เออ นะ
ค่ะ
อึ้งกันเป็นแถวเลยเนี่ยนะ จากจาก
<chuckles>
เก้าสิบกว่าปีติดคุกหกปี คดีที่สองถ้านับตามหลักเกณฑ์ว่าต้องนับโทษต่อจากคดีที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องติดเลย นะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเรื่องว่าประเทศนี้มันจะหมดสิ้นการคอร์รัปชันหรือแม้แต่มันจะน้อยลง คดีประวัติศาสตร์อย่างนี้ยังแป๊บเดียวเลย แล้วคดีที่สังคมไม่รับรู้อีกเท่าไหร่อ่ะคุณนันทิยา
นี่กลายเป็นว่า
นี่รู้
ราชทัณฑ์ใหญ่กว่าศาลเนาะ
เออ
เพราะฉะนั้นไม่ ก็ไม่จำเป็นที่ศาลต้องตัดสินอะไรแล้วมั้ง นะ ศาลตัดสินไปก็ไม่มีประโยชน์อะค่ะ
ก็นี่ไงเหมือนที่บอก เหนื่อยเปล่าตำรวจก็เหนื่อยเปล่าปปช.ก็เหนื่อยเปล่าอัยการก็เหนื่อยเปล่าศาลก็กว่าจะ
อืม เหนื่อย
บางคดีเนี่ยเอกสารใช่ไหมเป็นพันๆหน้าเนี่ย
อืม
ศาลก็ต้องนั่งอ่านนะ โอ้ยเหนื่อยใจ
แล้วเนี่ยใช้หลักการเดียวกันไปเลยพวกคดีทุจริตเนี่ย เจ็ด ปี ใช่ไหม คุณบุญทรงก็ เจ็ดปี
อืม
ศาลตัดสินไป สี่สิบห้าสิบ ปีก็ เจ็ด ปีก็ออก ก็ไม่ต้องมีคำพิพากษาอะไรแล้ว ถ้าทำกันอย่างเงี้ย นะคะ
นะ พอไปถามรัฐมนตรีใช่ไหม เออ มันก็เป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์นะ เพราะ เพราะว่ากฎหมายมันมีอยู่แบบนี้นะ นู่นนี่นั่นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไป
เพราะฉะนั้นมันผิดตั้งแต่ตัวกฎระเบียบแล้วอะค่ะ ว่า
อืม
มัน มันใช่หรือเปล่ากับการที่พอศาลมีคำพิพากษาสุดท้าย กระบวนการในการได้รับการปล่อยตัวนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของราชทัณฑ์ ดุลพินิจของคณะกรรมการเท่านั้นอย่างเงี้ย
อืม
เพียงพอแล้วหรอ
อืม
แล้วอย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริต การกระทำความผิดในบ้าน
อืม
บ้านเมืองเราได้ยังไง ถ้าหากว่าศาลพิพากษาแบบคือสะสมนะ เอาจริงๆนะพูดถึงแบบศาลพิพากษาอย่าง
อืม
อย่างเหมาะสมแล้วกับความผิด
อา
นะ แต่ติดจริงๆ ก็เลยเป็นที่พูดกันว่า เออ เดี๋ยวติดจริงๆก็ไม่กี่ปีทำตัวดีๆ เดี๋ยวก็ได้ออกมาใช้เงินสบายใจแล้ว
อืม
เราได้ยินคำนี้อยู่เสมอนะคะ แล้วมันก็คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยของเราด้วย
อืม
อืม
นี่คืออะไร อำนาจของฝ่ายบริหาร เหมือนที่อาจารย์ชูชาติบอกว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็น เป็นหน่วยงานภายใต้ฝ่ายบริหารคือครม.ใหญ่กว่าศาลแล้วนะ สิ่งเหล่านี้คือประเด็นสำคัญที่นักการเมืองนะ ที่อวดตัวว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนมีคุณภาพ ต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ เอ่อ แก้ให้มันเหมาะสมนะครับ ปัญหาประเทศไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญเห็นไหม รัฐธรรมนูญก็บอกแยกอำนาจไง คานอำนาจกันน่ะ สามอำนาจอ่ะ นิติบัญญัติบริหารตุลาการ แต่วันเนี้ยอำนาจตุลาการถูก ถูกแค่หน่วยงานระดับกรมเนี่ยพลิกลดหย่อนได้อย่างเงี้ย นักการเมืองไม่พูดเรื่องนี้เลยนะ เอาละเว้นพรรคเพื่อไทยก็ได้ พรรคเพื่อไทยเขาก็เดินของเขาไปอย่างนั้นน่ะ ไอ้พรรคอื่นๆน่ะ คุณไม่หยิบเรื่องนี้มาพูด คุณบ้าบอกันแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญจะเป็นจะตายราวกับว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ทันรัฐบาลชุดนี้ โลกมันจะแตก ประเทศไทยจะหายออกจากโลกหรือยังไง เอาเป็นเอาตายกัน ไอ้เรื่องแบบเนี้ยไม่เอาเป็นเอาตายนะ
ค่ะ